ไอ้เจน เป็นไงวะ เท่าแก่ชวนกินข้าวเหรอ กลับสมืดเชียว
เปล่า ไอ้แก้ว เองมีอะไรจะบอกข้าเปล่าวะ
แล้วเอ็ง มีอะไรจะพูดกับข้าหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้เจน
ข้าคุยกับเพนเรื่องเองแล้ว เพนบอกว่า เขาไม่ได้คิดอะไรกับเอง
เห็นไหม ข้าบอกแล้ว ว่าคิดมากกันไปเอง
เฮ้ย ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว เอ็งทำหน้าอย่างนี้ทำไมวะ ฮะ
ข้าไม่ได้กลัวเพนเขาจะชอบเองหรอกไอ้แก้ว แต่ข้ากลัว ว่าเพนเขาจะไม่ชอบข้า ข้ารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
เอ็งคิดมากเกินไปหรือเปล่าวะไอ้เจน
ทุกอย่างที่ข้าทำให้เพน มันเหมือนว่าข้า กำลังเทน้ำลงในแก้วที่รั่ว ข้าเติมเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยเต็ม แค่คำว่าเป็นห่วงข้าสักคำ ข้ายังไม่เคยได้ยินจากปากเขาเลย
ไอ้เจน เอ็งเลิกคิดเล็กคิดน้อยสักทีเถอะวะ
นั่นดิ หรือว่า เอ็งอิจฉาไอ้แก้ววะ ที่เพนเขาเป็นห่วงมันน่ะ เอ็งลองจับตัวแบบแก้วดูไหม มา เดี๋ยวข้าทำให้
โอ้ย
โอ้โหมันหักยากจังวะ
ไอ้ลิน
โอ้ยไอ้ปัญญาอ่อน โตได้แล้ว
ก็ข้าอยากช่วยมันนี่หว่า เอ๊ะคิดมากนะเว้ยเจน
ไม่ว่าเพ็ญจะคิดยังไง ข้าจะรักเพ็ญไปจนวันตาย
จะมีคืนไหนที่แสงจันทร์งามเท่าคืนวันเพ็ญ แสงนวลช่ำเย็น ใครเห็นต้องเป็นหลงมอง สะท้อนลำธารปานสายน้ำได้เคียงครอง แค่ได้เหลือบมอง ก็แอบอิจฉา
นอนด้วย
ไม่ไหว
ขอ
โอจันวันเพ็ญถ้าแม้เนื้อเย็นเห็นใจพี่หน่อย
ทีหนึ่ง ตบข้าเหลือเกิน ไป
ก็จงอย่าลอย ลบไปในหมู่เมฆนั้น ไม่รักไม่ว่า อย่าหายหน้าให้ใจสั่น ขอชมแค่นั้นเก็บจันทร์ไปฝันก็พอ ทุกคืนในฝัน ขอมีแค่จันทร์วันเพ็ญ
พ่อเจน พ่อเจน อยู่หรือเปล่าอะพ่อเจนจักรูพ่อเจน พ่อเจนจ๋า พ่อเจน พ่อเจนอยู่หรือเปล่าจ๊ะฮัล
มีอะไรเหรอจ๊ะพี่มนต์
คือว่ามีโทรเลขมาหาพ่อเจนนะจ๊ะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่พี่ลืมเอามาให้
ไม่เป็นไรจ้ะ
จากไหนวะไอ้เจน จากไหนวะ
หลวงพ่อ พ่อข้าโดนยิง